สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ channel Gingerhair ARPG ครับ วันนี้เราจะมานำทุกท่านเสนอเข้าสู่ซีรีส์ Boss Ladder นะครับ ตั้งแต่ซีซั่น4 เปิดมาเนี่ย ในเกมมีบอสเวอร์ชันใหม่นะครับ ที่เกมอื่นเรียกว่า Uber แต่เกมนี้เรียกว่า Torment นะครับ ใครจะเรียกว่าอะไรก็ได้ตามแล้วแต่สะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเอาตัวละครที่ ผมเล่นอยู่ในซีซั่น4มาสู้บอส torment แต่ละตัวให้ดูนะครับเวอร์ชันสู้คนเดียว แน่นอน build ที่ผมเล่นมันจะง่ายกว่าหลาย ๆ build ในเกมมาก ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจถ้าเอาไปเล่นเองแล้วนะครับ ติดปัญหาบาง mechanic นะเราแค่จะมาอธิบายเฉยๆว่า mechanic ของบอสตัวนี้คืออะไร อะไรคือข้อควรระวังนะครับ ก็อย่างแรกนะครับขออนุญาต ปล่อยนะครับ ปล่อย fight ก่อน fight น่าจะนานประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็จะเร่งความเร็วนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนสู้จบนะผมจะอธิบาย mechanic ให้ฟังว่าบอสตัวนี้มี mechanic ยังไงนะครับสำหรับบอสตัวแรกใน Boss Ladder นะครับ ก็จะเป็น Gregoire นะครับ The Galvanic Sense นะครับ บอสหุ่นยนต์นะที่หลายๆ คนเรียกนะครับวัตถุดิบที่ใช้ก็คือ Stygian Stone 2 อัน แล้วก็ Living Steel นะครับ จริงๆ ถ้าจะกดยาได้แนะนำให้กดยากันสายฟ้านะครับเป็นยาที่ดีที่สุดแล้ว นะขวดใหญ่ แต่เวอร์ชันนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมจะพยายามไม่กดยาเลยนะครับหมายถึง ยา ในส่วนของยา boost stat นะครับ นะ part หลังจากนี้จะเป็นการเร่งความเร็วนะครับ แต่เดี๋ยวจะให้ตัวเลขกลมๆไปด้วยว่ามันใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับสำหรับ build นี้นะ build นี้เป็น build ที่ค่อนข้างถึกนะครับ แต่ damage น้อยมาก เพราะฉะนั้นมันจะใช้เวลานานหน่อยนะไม่ต้องตกใจนะครับ จังหวะแบบนี้ใน fight เรียกว่าซูมนะครับนะผมจะขอนิยามว่ามันคือจังหวะซูมแล้วกันนะครับ จะเป็นจังหวะที่สำคัญในการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลงรายละเอียดกันนิดนึง ตอนแรกผมกะว่าผมจะเร่งความเร็วนะ แต่ดูจาก pace บอสแล้ว pace ในการทำ damage ของเรากับบอสแล้วผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องนะ ก็อธิบายไปใน fight แล้วเดี๋ยวเรามา นะอธิบายแบบมีรูปประกอบ อีกทีแล้วกันนะ pace ปกติก็คือการทำ damage ใส่บอสนะครับทำให้บอสติด stack นะครับ นะหรือการ ติด CC ทุกชนิดพร้อมกันเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ burst damage ตอนนั้นถ้าทำได้นะครับ ระยะระหว่างนั้นนะครับก็แค่ position ตัวเองนะ ถ้าเป็นคลาสที่ position ตัวเองได้นะ อย่างเช่น sorcerer necro นะหรือแม้กระทั่ง druid บาง build นะครับ จังหวะนี้เรียกว่าจังหวะซูมนะครับ จังหวะซูมก็ ระวังตัวนิดนึง แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับบอสตัวนี้นะครับ จะมี mechanic ที่เหมือนกับบอส Uber หรือว่าบอส Torment ทุกตัวนะครับ จะมี mechanic ที่เรียกว่า Stack Debuff นะครับ โดยที่ถ้าเราติดเนี่ยมันจะหน้าตาแบบนี้นะครับ เห็น debuff สีแดงนะครับที่อยู่ขวาสุดของจอไหมครับ นั่นคือ debuff stack นะครับ ทุกครั้งที่เราติดเราจะโดน damage แรงขึ้นแบบ exponential นะครับ exponential ก็คือไม่เป็นเส้นตรงนะ แปลว่ายิ่ง stack เยอะยิ่งโดนแรงขึ้นมากๆนะครับ ไม่ใช่ 1 โดน 10% 2 โดน 20 แต่จะเป็น 1 โดน 10 2 โดน 40 แบบนี้นะครับ เพราะงั้นก็ระวังอย่าติด debuff stack นี้นะครับ ไม่งั้นก็จะทำให้การสู้ยากนะคุณอาจจะโดน one shot ได้ แต่ถ้า one shot เวลาเล่น boss ladder คนเดียวก็คือ refresh fight สู้ใหม่หมดเลยนะครับ การโดนเส้นนะครับ ของเสาพวกนี้นะครับก็จะทำให้ stack ขึ้น แล้วก็มีอีกหนึ่ง mechanic นะครับบอสแต่ละตัวเนี่ยจะมีอยู่2 mechanic ที่ทำให้ stack ขึ้นนะครับพื้นฐานเนี่ยจะเป็นเส้นของเสาไฟฟ้าแต่ละเสานะซึ่งเสาใน map เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 16 เสา เพราะฉะนั้นเส้นนะครับโยงได้เฉพาะนะครับเส้นบนล่างซ้ายขวานะครับเส้นที่เกิดขึ้นก็จะสุ่มนะครับแล้วก็จะนะทำให้เราติด stack เหล่านั้นนะครับ ตอนนี้ยาผมเริ่มเหลือน้อยแล้วนะผมจะต้องประหยัดการใช้ยานิดนึงนะไม่ค่อยได้ระวังนะครับ จังหวะซูมนะครับก็จะเกิดเส้น อย่ากังวลนะครับ มันจะมีเส้นที่ยิงขึ้นไปบนฟ้านะครับ เหล่านั้นเป็นเส้นหลอกนะครับ ไม่ใช่เส้นที่เกิดขึ้นจริงนะ หลายคนถ้า กังวลนะครับ แล้วก็ตกใจมากก็จะเดินตอนที่เส้นชี้บนฟ้าขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราโดน stack debuff นะครับ แบบที่เราไม่จำเป็นต้องโดนนะ สำหรับพอบอสเข้า phase สุดท้ายนะครับ ตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับ ก็คือ 2 หลอดสุดท้ายของเลือดเนี่ยนะ debuff ที่สามารถวางใส่เราได้เนี่ยมันจะเพิ่มจากการโดนเส้นที่เสานะครับ เป็นอีกหนึ่ง skill เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตอนที่เจอนะครับ เวลาบอส warp มาใส่หน้าเราเนี่ยนะครับ ก็พยายาม position ตัวเองออกมานะครับ ถ้าเป็น build หรือคลาสที่ทำได้นะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ภาวนานะครับ บอสมี skill knockback นะครับ เพราะฉะนั้นอันตรายมากเลยถ้าเรายืนอยู่ใกล้ๆบอสแล้ว นะครับ ข้างหลังเรานะครับ มีเส้นสายฟ้าอยู่นะครับ น่าจะทำให้บอสผลักเราไปโดนเส้นได้ เราอาจจะไม่ทันได้ระวังนะครับ จริงๆบอสตัวนี้เนี่ยในหลาย ๆ คลาสสู้ได้ลำบากมากนะครับ เพราะว่าที่เดินมันน้อยนะครับ แต่ว่าข้อดีที่ผมเล่น Necromancer ก็คือ เรามี minion face tank อยู่นะครับ body block skill หลาย ๆ อย่างได้นะเพราะฉะนั้นมันก็จะเลยดูแบบไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ ถึงแม้ผมจะติด stack มาแล้วนะครับ ยาที่ดีนะครับอีกหนึ่งยานะ เวลาบอสอยู่phase 2นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นยา Holy Bolt นะครับพอบอสมีลูกน้องนะครับ มันสามารถระเบิดเป็น Holy Bolt ได้ ก็จะช่วยเร่ง damage ให้กับ build ที่ไม่มี damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวการซูมครั้งต่อไปเนี่ยเข้าใจว่าพื้นน่าจะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวพอพื้นออกแล้วเรามานะพูดถึงตัวพื้นกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงนะครับ พื้นฐานในการสู้กับบอสตัวนี้นะครับ ก็คือเกราะ 9,300 Lightning Resist 70 นะครับสำหรับหลายคนที่มีปัญหาเรื่อง Resistance นะครับแต่อยากสู้กับบอสตัวนี้ก็คำแนะนำก็คือ โอ้ ผมรีบไปหน่อยหนึ่งนะ ซูม แต่พื้นน่าจะยังไม่ออก อู้พื้นออกแล้วนะครับ แย่หน่อยนะครับ นะไอพื้นที่ผมบอกก็คืออันนี้นะครับ พื้นจะสุ่มนะครับ ช่องทั้งหมดใน map นี้มันจะมีทั้งหมด 9 ช่องนะครับ 7 จาก 9 ช่องจะเป็นพื้น debuff นะครับ ถ้าคุณอยู่ตอนที่มันทำ damage เนี่ยคุณก็จะติด stack เพิ่มนะครับ ซึ่งก็ทำให้คุณโดน damage เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ใช้ Blood Mist นะครับ แต่เราก็สามารถหลบได้ถ้าเรารู้ถึงการมีอยู่ของมันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ พอมันซูมก็ระวังตัวไว้ตลอดนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเข้ามาตอนเข้าหลอด 2 หลอดสุดท้ายเนาะ แต่อันนี้เนี่ยเหมือนต่ำกว่าครึ่งนิดนึงก็เข้าแล้ว แล้วมันก็จะเว้นรอบนะครับ รอบที่แล้วมีพื้นรอบนี้ก็จะไม่มีพื้นนะฮะ แต่จำนวนเส้นก็จะเยอะขึ้น แล้วก็มันจะปิดทางเดินเรามากขึ้นนะครับ ให้เราดูลำบากขึ้น ถ้าเป็น Necromancer แนะนำให้ position ตัวเองออกมาจากเส้นทั้งหมดที่ทำให้ข้างหลังเราไม่ปลอดภัยนะครับ เห็นได้ว่าผมยืนอยู่ตรงนี้ข้างหลังผมปลอดภัยนะ ผมอาจจะต้องหา mod แบบ Life per sec ออกมาให้เยอะขึ้นหน่อย ข้อดีของเราตอนนี้ก็คือ stack เรายังอยู่แค่1นะครับ ถ้าผมไม่เอาหน้าไปชนฟรีๆเมื่อกี้เพื่อ test ให้ทุกคนดู stack ก็จริงๆ stack 0ด้วยซ้ำการที่เราโดน stack 0เนี่ยนะครับมันทำให้เราสู้บอสตัวนี้ได้ค่อนข้างสบายมากนะครับ รอบนี้มีพื้นนะครับนะก็คลาสไหนมี skill หลบดีๆนะครับ Necromancer Sorcerer หรือแม้กระทั่ง Rogue ที่มี skill เคลื่อนที่ดีๆนะครับ ก็ขอแค่ใจเย็นๆ position ตัวเองออกมาจากพื้นเหล่านั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละนะครับ ซูมและมีพื้นนะครับ ระวังให้ดีนะครับ หรือผมนับผิดวะผมนับผิดขออภัย นับผิดคืออะไรนะครับ ก็อย่างที่บอกมันรอบเป็นรอบนะครับสำหรับพื้นแปลว่ารอบที่แล้วไม่มีแต่ผม ไม่ได้ดู ก็เตรียม skill หลบของคุณไว้ให้พร้อมนะครับ เพราะปกติบอสตัวนี้ไม่ใช่บอสที่วิ่งวนทั่ว map เท่าไหร่นะครับ มันจะ aggro เป้าหมาย ส่วนมากที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วก็ aggro ไปเรื่อยๆ จนกว่าเป้าหมายเหล่านั้นจะตายนะครับ ต่างจากบอสหลายๆตัวที่เราจะได้เห็นในบอส ladder ต่อๆไปในตอนต่อๆไปนะครับ ที่จะ aggro ผู้เล่นเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็มีแบบนั้นอยู่ ซูมและคราวนี้มีพื้นนะครับ ก็ใจเย็นๆ ขยับอยู่ตลอดอย่าขาตายนะครับ แล้วก็หาช่องที่ไม่โดน damage เนาะ อย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีBlood Mist นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคลาสที่มีunbreakable แบบเคลื่อนที่ได้อย่าง Sorcerer Necro นะครับ มันก็หลบได้นะ เพียงแค่ต้องรู้ว่ามันจะมานะแล้วก็ เตรียมพร้อมรับมือมันนิดนึงนะครับ แน่นอนบางครั้งเราก็ซวยนะครับ เราอยู่ในโซนที่แบบ 7 ช่องมันใกล้เคียงกับ ตำแหน่งที่เรายืนอยู่มากๆนะครับ เราก็อาจจะหลบไม่ได้ แต่การติด 1 หรือ 2 stack ใน Gregoire ส่วนตัวคิดว่าไม่โหดร้ายขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ทำให้โดน one shot อาจจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ผมเริ่มประหยัดยานะครับจำนวนยาผมก็เหลือปกติ นะซูมอีกแล้วนะครับ แต่คราวนี้จะไม่มีพื้นนะ เพราะงั้นยืนอยู่เฉยๆในตำแหน่งที่ปลอดภัยได้เลยนะครับ ซูมแบบมีพื้นใกล้จะมาแล้วนะครับ ก็เตรียมตัว move นะครับ ถ้าไม่ทันจริงๆนะ ก็กด Blood Mist หรือถ้าเป็นคลาสที่มี skill เคลื่อนที่อื่นก็กดซะบอสเข้ามาใกล้พยายาม position ตัวเองออกมา บอสเข้ามาใกล้พยายาม position ตัวเองออกมา ในจังหวะทำ damage แล้ว เสียดายนะครับ skill ทำ damage เราติด cooldown แต่เราไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับจำนวนยาเราเหลือเยอะ เราไม่โดน one shot จริงๆก็ ไม่เดือดร้อนนะครับ ไม่ใช่บอสที่ unforgiving แบบ บอส one shot ลิลิตสมัยก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ไม่เป็นอย่างนั้นเนาะซูมและมีพื้นนะครับ ระวังให้ดี เอ๊ะ ผมนับผิดอีกแล้วเหรอวะนะครับ ขอไป งั้นก็เตรียมจุกเลยก็ได้นะครับ บอสเข้า phase สุดท้ายแล้ว เห็นได้ว่าผมเอาหลังชนกำแพงอยู่นะครับ ก็ระวังนิดนึงเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีตรงกำแพงก็มีเส้นได้นะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อย่าทำแบบนั้นนะครับ ผมรีบใช้ Blood Mist ไปหน่อยเนาะถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตกใจอะนะ ทำไงได้ ถ้าเป็นคลาสที่มี damage นะครับ ก็ไม่ต้องเข้า phase บ่อยขนาดนี้ อ่ะ ซูมพื้นนะครับ นะกดไว้เพื่อความ safe เนาะแล้วพอพื้นแตกปุ๊บเราก็ position ตัวเองออกมาจากบอสนะครับ คลาสที่ทำแบบนี้ได้มีเยอะนะครับ Rogue Decoy ก็ทำได้นะครับ Sorcerer ก็อาจจะ ต้องวิ่งกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ Necro หรือว่า Druid ที่มี minion ก็ kite จากระยะไกลแบบนี้ไปเรื่อยๆได้นะ เวลายืน position ตัวเองเนี่ยอย่ายืนตรงที่มีโอกาสเส้นออกเนาะ เผื่อไว้นะครับ ผมอาจจะต้องวิ่งเข้าไปให้ minion aggro เพิ่มขึ้นหน่อย ซูม เรียบร้อยนะครับ แน่นอนการลงกับบอส torment เนี่ยนะครับ เราก็จะได้จำนวน unique นะครับ การันตีเยอะกว่าการลง แบบเวอร์ชัน non torment นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็น unique ที่ดีมันก็สูงขึ้นนะครับ แต่ส่วนมาก นะด้วยความที่ Stygian Stone วัตถุดิบที่ใช้เปิดมันหายาก คนเขาก็ไม่ค่อยลงกันกับบอสธรรมดาเนาะเขาจะเก็บเวอร์ชัน torment ไว้ลงเฉพาะ Duriel แล้วก็ Andariel นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับ ว่า ตำแหน่งที่ตั้งที่ดีในการยืนนะ blah blah นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เราขอเปิดหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็ ล็อกไว้โอเค หลักๆ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ ดูเส้นสีเหลืองทั้งหมดที่ผมกำลังจะลากนะฮะ เหล่านี้คือ ความน่าจะเป็นของเส้นเสาที่สามารถเกิดได้ทั้งหมดนะครับ วิธีการคือเราเพียงต้องยืนระหว่างช่องในตะข่าย ช่องไหนช่องหนึ่งตลอดเวลานะครับ ในการเล่นเพื่อ safe นะครับ จากการที่เราจะเหยียบโดยไม่ได้ตั้งใจ แน่นอนนะครับ หลายครั้ง position ของบอสมีผลกับเรานะผมขออนุญาตแทนตำแหน่งของบอสด้วยวงกลมสีขาวแล้วกันนะครับ วงกลมสีขาวนี่เป็นตำแหน่งของบอส เพราะฉะนั้นสามารถบิวที่เลือกได้เนี่ยนะครับ เราจะพยายามไม่ยืนตำแหน่งที่ชิดกับบอสนะครับ เพื่อป้องกันระยะ knockback ของบอสนะ เพราะฉะนั้น นะครับ play safe ที่ดีที่สุดคือบอสอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเราทำได้ ถ้าเป็นคลาสที่ทำไม่ได้ก็ซวยนะครับ ถ้าทำได้ก็นะเห็นช่องที่เป็นตัว X ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นช่องที่เราพยายามจะไม่ยืนเนาะ แล้วก็หลังๆนะครับ เราจะมี mechanic เพิ่มเติม ก็คือ ผมต้องเอาเส้นสีขาวขึ้นก่อนโอเค นะครับสี่เหลี่ยมสีแดงนะสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 ช่องนะครับ ก็ นะช่องไหนที่บังเอิญโดนสี่เหลี่ยมสีแดง นะเราก็จะไม่สามารถยืนได้ไม่งั้นถ้าเรายืนอยู่นะครับจังหวะที่มันปะทุขึ้นมาเราก็จะได้รับ stack สีแดงเพิ่มนะครับเหล่านี้คือ mechanic ของ Gregoire ครับโดยรวมแล้วเป็นบอสที่ mechanic เข้าใจง่าย แต่เวลาเล่นจริงขึ้นอยู่กับว่า build ของคุณต้องสู้ระยะประชิดหรือเปล่านะครับต่อให้เป็น build ที่ไม่มี minion ไม่มีอะไรที่ aggro บอสแทนเราได้เลยเนี่ยแต่ถ้า build คุณยิงไกลพอนะครับเราก็สามารถ kite ตัวเองแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆได้ เพียงแต่ว่าพึงระลึกไว้ว่าการเดินครั้งหนึ่งของเรานะครับมันก็ทำให้โอกาสที่เราโดนเส้นเยอะขึ้นนะครับ stack บอสตัวนี้นะครับถ้าคุณถึกพอสมควรนะคุณจะตาย one shot ประมาณ stack ที่ 4 เพราะฉะนั้นค่อนข้าง forgiving มากๆนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับหลายๆตัว stack 2 ก็ตายแล้วนะครับยาที่แนะนำให้ใช้นะครับยาเพิ่มเลือดนะครับ ถ้า build ไม่ค่อยมี damage เลยนะครับ phase 2 Holy Bolt ดูดีนะครับแล้วก็ยาเพิ่ม Max Lightning Resist นะครับช่วยลด damage โดยรวมได้เยอะมาก อาจจะทำให้รับ stack ได้เพิ่มอีกประมาณ stack หนึ่งบอส ladder วันแรกนะครับบอส ladder ตัวแรกของซีซั่น4ก็เป็น Gregoire แล้วกันนะถ้านะครับอยากดูตัวไหนเป็นตัวต่อไปนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ